สวัสดีครับผมจะอัปเดตของ Luna นะครับ อ่า Luna วันนี้นะครับก็ราคาต่ำสุดในของ โอ เค เอ็กซ์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันที่ Binance อยู่เท่าไหร่นะครับ อยู่เท่าไหร่นะครับ ผมได้เก็บของถูกอีกแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ก็ เรียกว่าไม้ที่ซื้อให้ดูวันนี้ก็อยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้าห้าร้อยนะครับ ถ้าให้ดูก็น่าจะหลายคนคิดว่าดอยนะ ผมไม่ได้ดอยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าผมเน้นเน้นสะสมความมั่งคั่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะซื้อแล้วจะขายตรงโน้นตรงนี้นะครับ ผมก็อยากบอกให้ทุกคนทราบไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ ตามเฟรม เอ็ม สิบห้า เขามีโอกาสที่จะ test ขึ้นมาแถวๆตรงนี้เลยนะครับ สองหนึ่งสามร้อยเนี่ยโซนนี้แล้วก็ด่านต่อไปจะเป็น สองสี่แปดร้อย นะครับ คนไหนได้ที่ หนึ่งสอง เนี่ย หนึ่งสอง หมายความว่า หนึ่งสอง ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ สอง สอง สองหมื่น สองหมื่นสี่พัน เนี่ยเขาจะได้กำไรหนึ่งร้อย เกือบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ เข้าในตอนลบแล้วก็พลิกบวกนิดหน่อยก็ทันทีเลยนะ เขาเข้าตอนที่ลบอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลิกบวกสักสามสิบเนี่ยก็ก็บวกเป็น หกสิบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ แต่คลิปนี้มาอัปเดตราคาไม่ใช่จะบอกให้คุณซื้อขายตรงไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ สามตัว หนึ่งเจ็ด เอ่อไม่จำเป็นต้องไปหนึ่งดอลลาร์หรือสามสิบบาท สามสิบสี่บาทไปนะครับหนึ่งบาทก็ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่ไม่ได้หย่อนหย่อนเงิน แต่หนึ่งบาทเนี่ยหนึ่งบาทเนี่ยมันเป็นไปแบบถ้าคนที่ใช้เงินหลักร้อยเนี่ยอยากอยากจะให้ไปหลักหนึ่งดอลแต่คนไหนที่ใช้เงินหลักล้านเนี่ยก็ใช้แค่หนึ่งสตังค์สองสตังค์เนี่ยก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเยอะนะครับ แต่คนไหนที่เทรดอยู่หลักร้อยสองร้อยบาทหรือ หนึ่งพัน บาทนะครับ สองพัน บาทก็อาจจะอยากให้มันไปหนึ่งบาทสองบาทสามบาท เพราะว่าซื้อเวลานะครับอาจจะได้หนึ่งล้านหน่วยสองล้านหน่วย ถ้าไปหนึ่งบาทเขาคิดว่าจะได้หนึ่งล้านสองล้าน นั่นคือความหมายผมนะครับ แต่บางคนเนี่ยก็ซื้อไปลงทุนหลักหมื่นหลักแสนก็ซื้อไปอยากให้ได้ร้อยล้านสองร้อยล้านหน่วยนะครับขึ้นไปหนึ่งตังสองตังเนี่ยเขาก็ได้หลายบาทแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องไปถึงหนึ่งดอลสองดอลสามดอลหรอกนะครับ เอาแค่อ่าให้มันมีความคลาสสิกกว่าเหรียญมีนก็แล้วแต่ ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ Luna อินุ นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมโอเค ถ้าดู time frame เอส หนึ่ง นะครับอ่าถ้าเกิดขึ้นไปตรงไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ เอส หนึ่ง นะครับก็ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ศูนย์จุดห้าห้า ดอลลาร์นะครับ ความหมายนะครับถ้าหนึ่งดอลลาร์นี่ก็ประมาณสัก อืม สามสิบสามบาท สามสิบสี่บาทนะครับ แต่คงยากนะครับเพื่อนๆ แต่อะไรก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความฝันนะครับ เราอย่าทำลายความฝันกันเองนะครับ ก็ลงทุนกันต่อไปครับ ถ้าเกิดคนไหนก็ลงทุนแล้วขาดทุนแล้วก็ขาดทุนอีก หรืออันนั้นผมไม่รู้นะครับ จะกำไรตอนไหนก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่สิ่งที่ รู้อย่างเดียวว่าก็คือความเสี่ยงต่อให้ลงเป็นเหลือศูนย์กี่ตัวนะครับ เราก็สามารถ มีวันเวลาตั๋วที่จะชนะได้ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดฟิวเจอร์เนี่ยมันล้างพอร์ตไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าโบรกออกจากกระดานเทรดไปเราก็แพ้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อตรงนี้ด้วยเงินน้อยๆแล้วคุณตั๋วตั๋วตั๋วเรื่อยๆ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 ถ้าไม่ออกจากกระดานเด้งขึ้นมาคุณขายได้กำไรแน่นอนนะครับ ดังนั้นแล้วก็ Money Management เอ็ม เอ็ม หรือการจัดการหน้าตักในการเทรดให้ดีๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้อัปเดตสั้นๆเลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ลุ้นกันต่อไปครับสำหรับตัวของ Luna การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ขอเตือน สวัสดีครับ